สิ่งที่นักลงทุนคาดหวังในตลาดสัปดาห์นี้ โดย Investopedia เผยแพร่ในวันที่ 29 กันยายนเวลา 6:48 นาทีตามเวลาในสหรัฐแปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน เรื่องที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้ รายงานตัวเลขการจ้างงานเดือนกันยายน การแถลงของประธานเฟดและเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางอื่น ๆ ข้อมูลภาคการผลิตและบริการ ผลประกอบการของไนกี้ ประเด็นสำคัญ รายงานตัวเลขการจ้างงานเดือนกันยายนที่จะเผยแพร่ในวันศุกร์นี้จะถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด เนื่องจากธนาคารกลางสหรัฐกำลังติดตามการชะลอตัวของตลาดแรงงาน เจ้าหน้าที่ธนาคารกลางหลายคนรวมถึงประธานเฟดเจอโรมพาวเวลจะกล่าวสุนทรพจน์ในสัปดาห์นี้ โดยพาวเวลจะขึ้นเวทีในวันจันทร์ สัปดาห์นี้ยังมีการเปิดเผยผลการสำรวจภาคการผลิตและบริการพร้อมทั้งข้อมูลการใช้จ่ายในภาคก่อสร้างและคำสั่งซื้อจากโรงงาน บริษัทในอุตสาหกรรมเสื้อผ้าอย่างไนกี้และลีไวจะประกาศผลประกอบการในสัปดาห์นี้ รวมถึงบริษัทในกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มอย่าง Conagra Brands และ Constellation Brands รายงานการจ้างงานเดือนกันยายนมาพร้อมกับการจับตามองของเฟด รายงานตัวเลขการจ้างงานที่จะเผยแพร่ในวันศุกร์นี้จะถูกติดตามอย่างใกล้ชิด เนื่องจากนักลงทุนกำลังมองหาสัญญาณเศรษฐกิจจากตลาดแรงงาน หลังจากที่เฟดเพิ่งประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ย ในวันจันทร์ประธานเฟดเจอโรมพาวเวลจะเข้าร่วมการสนทนาในการประชุมเศรษฐกิจขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางรายอื่นก็จะขึ้นกล่าวในสัปดาห์นี้ โดยวันนี้ยังเป็นวันสิ้นสุดไตรมาสที่ 3 ด้วย นักวิเคราะห์จะติดตามข้อมูลดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ในสัปดาห์นี้ทั้งภาคการผลิตและบริการรวมถึงข้อมูลการใช้จ่ายในภาคก่อสร้าง และคำสั่งซื้อจากโรงงานเพื่อดูทิศทางการขยายตัวของธุรกิจ ผลประกอบการไนกี้หลังจากได้ CEO ใหม่ และลีไวหลังมีข่าว Beyoncé ไนกี้จะประกาศผลประกอบการในสัปดาห์นี้ หลังจากเพิ่งแต่งตั้ง CEO คนใหม่เอลิอัตฮิลซึ่งจะต้องรับหน้าที่พลิกฟื้นบริษัทที่มูลค่าหุ้นลดลงเกือบ 20%ในปีนี้ สำหรับ Levi Strauss ก็จะประกาศผลประกอบการท่ามกลางความคาดหวังว่าอาจมีความเคลื่อนไหวเรื่องการเซ็นสัญญา brand ambassador กับนักร้องชื่อดัง Beyoncé กำหนดการสำคัญในสัปดาห์นี้ วันจันทร์ที่ 30 กันยายน 1. ประธานเฟดเจอโรมพาวเวลขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ 2. คาร์เนเวลประกาศผลประกอบการ วันอังคารที่ 1 ตุลาคม 1. ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตของ S&P Global ข้อมูลเดือนกันยายน 2. ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตของสถาบัน เพื่อการบริหารการจัดซื้อข้อมูลเดือนกันยายน 3. การใช้จ่ายในภาคก่อสร้างข้อมูลเดือนสิงหาคม 4. ข้อมูลการเปิดรับสมัครงานข้อมูลเดือนสิงหาคม 5. ประธานเฟดสาขาแอตแลนตา ราฟาเอล บอสติกขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ 6. ไนกี้ เพเช็กซ์ และเมอร์คอมิกประกาศผลประกอบการ วันพุธที่ 2 ตุลาคม 1. ข้อมูลการจ้างงานของ ADP ข้อมูลเดือนสิงหาคม 2. Conagra Brands และ Levi Strauss ประกาศผลประกอบการ วันพฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคม 1. ยอดผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานข้อมูลสัปดาห์สิ้นสุดวันที่ 28 กันยายน 2. ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการของ S&P Global ข้อมูลเดือนกันยายน 3. ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการของสถาบัน เพื่อการจัดการอุปทานข้อมูลเดือนกันยายน 4. คำสั่งซื้อโรงงานข้อมูลเดือนสิงหาคม 5. ประธานเฟดสาขาแอตแลนตา ราฟาเอล บอสติกขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ 6. Constellation Brands ประกาศผลประกอบการ วันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม 1. รายงานตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐข้อมูลเดือนกันยายน 2. New York Fed President John Williams ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ กดติดตามช่องไอเดียลงทุนไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวหุ้นใหม่ๆ ที่น่าสนใจนะครับ